พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen.
เด็กๆนะครับหรือผู้ใหญ่ใครๆก็ชอบหมูก้อนทานกับข้าวก็อร่อยทานเล่นเป็นกับแกล้มนะครับก็เพลินเพลินวันนี้เราจะทำหมูก้อนก้อนเล็กๆนะครับมากับไส้ของไข่แดงเค็มครับส่วนประกอบของเรานะครับก็มีเนื้อหมูบดนะครับนี่นะฮะมีไขมันเล็กน้อยนะครับขาดไม่ได้เลยแป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบเนี่ยช่วยทำให้เนื้อหมูของเราเด้งผิวข้างนอกกรอบนะครับเวลารับประทานแล้วอร่อยมากทีเดียวในส่วนของแป้งทอดกรอบนะครับเดี๋ยวพลจะปรุงรสด้วยเครื่องเทศต่างๆนะครับแมคคอมิกนะครับมีเครื่องเทศออกใหม่เยอะแยะไปหมดเลยครับพริกไทยขาวนะครับอันนี้เป็นผงกระเทียมนะครับอันนี้เป็นลูกผักชีสามอย่างนี้ช่วยทำให้หมูก้อนของเรามีรสที่อร่อยกลมกล่อมมากขึ้นนะครับฝาของเขานะครับเป็นแบบ snap tight lid นะครับนี่ฮะดันขึ้นก็ง่ายนะครับกดลงก็ล็อกได้สนิทเลยทีเดียวนะครับสูตรของเราง่ายๆครับทุกอย่างตรงนี้นะครับเราใช้อย่างละครึ่งช้อนชาครับพลจะตวงนะครับแล้วก็ใส่ลงไปผสมกับแป้งทอดกรอบครับลูกผักชีป่นนะครับครึ่งช้อนชาผงกระเทียมครึ่งช้อนชาครับและเกลือนะครับเกลือก็ของแมคคอมิกเช่นเดียวกันนะครับเราเลื่อนหัวปรับนะครับมาให้อยู่ตรงที่เกล็ดเล็กที่สุดเราใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเครื่องบดสับครับเนื้อหมูบดนะครับใส่ลงไปเลยครับก้านผักชีนะครับอันนี้เป็นส่วนก้านของผักชีผลสับเป็นชิ้นเล็กๆครับตามด้วยส่วนผสมของไข่ไก่ไข่ไก่ตีให้เข้ากันแล้วเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวปรุงรสครับที่เหลือก็คือส่วนผสมของแห้งที่เราได้ตวงไว้นะครับแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของเครื่องบดสับเสร็จเรียบร้อยครับชั่งน้ำหนักหมูก้อนนะครับและแบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกันอยู่ที่ก้อนละประมาณสี่สิบห้ากรัมครับไข่แดงเค็มนะครับเราหั่นครึ่งแล้วก็ปั้นเขาเป็นก้อนนะครับหมูก้อนของเราชิ้นค่อนข้างใหญ่ผมแนะนำนะครับว่าอย่าใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟกลางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับใช้เวลาในการทอดเนี่ยนานนิดนึงประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับเพื่อให้เรามั่นใจว่าด้านไหนเนี่ยเขาสุกดี เวลาที่ทอดเสร็จใหม่ๆนะครับเขาจะกลมแล้วก็ฟูอย่าเพิ่งรับประทานนะครับถ้าหั่นตอนนี้เนี่ยด้านในเนี่ยน้ำมันจะไหลออกหมดเลยแล้วพอมันเย็นลงหมูของเราจะแห้งนะครับเราคอยให้เขาหดตัวลงเล็กน้อยนี่นะครับจะมีลักษณะแบบประมาณอย่างนี้นะครับอย่างนี้พร้อมรับประทานแล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเสิร์ฟกับซอสพริกแบบไทยๆก็ได้แต่วันนี้พลแนะนำทางเลือกลองรับประทานกับ Grill Mate Spicy Korean นะครับของ McCormick ครับซอสตัวนี้ครับหมักบาร์บีคิวหมักหมูหมักเนื้ออร่อยแล้วก็สามารถใช้มาเป็นน้ำจิ้มได้เช่นเดียวกันลองดูนะครับ เราเสิร์ฟกับซอส spicy Korean นะครับเป็นรสชาติแบบไทยๆที่เราคุ้นเคยนะครับเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีครับใครต้องการความจัดจ้านนะครับจิ้มกับ spicy Korean จาก McCormick นะครับเข้ากันได้ดีทีเดียวลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ